โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผมว่ามันน่าจะได้นะดูครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่อยๆแล้วก็นี่เลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิงห์เหน่อ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำการเซอร์ไพรส์ไอ้คุณแอนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์หรือจะเป็นคลิปแกล้งดี เนื่องจากว่า คลิปนี้ ผมจะมา โกนหัวตัวเองครับ ให้มันดูว่าจะมีอาการยังไงผมว่าคลิปนี้นะมันไม่ใช่คลิปแกล้งไอ้แอนอะเหมือนผมแกล้งตัวเองอะเออหลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปแกล้ง ห่างเหินมานานมากๆสำหรับคลิปแกล้งนะคลิปเนี้ยมาครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาเกิดเหมือนเดิมไม่ได้ครับสิงห์เหน่อครับ เต่าสิงห์เหน่อชื่อนี้เสียไม่ได้เดี๋ยวมารอดูกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเอาเลยเดี๋ยวจะเริ่มไถเลยนะครับตอนเนี้ยไอแอนมันนอนหลับอยู่ในบ้านยังไม่รู้ครับ ไปเดี๋ยวไปดูครับว่า เต่าหัวโล้นเซอร์ไพรส์แอน มันจะรู้สึกยังไง ไป เริ่มเลย ก่อนที่จะไปโกนหัวครับผมขอทาแป้งก่อน
Wow.
ไม่งั้นมันจะคัน ของจริงของแท้ไม่ต้องรีรอไม่ต้องมัวทำอะไรเอาเลยครับ ผมมาของจริงอยู่แล้ว
Wow.
เต่าสิงห์เหน่อชื่อนี้มันเสียไม่ได้ ออกไหมเนี่ย ดูกันไปยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแบบชัดสปีดไปเลยรัวๆยาวๆ เดี๋ยวผมมาทุกคนดูแล้วถ้าเอาแบตเตอรี่เล็กๆอย่างนี้นะตัดนะวันนี้ก็ไม่เสร็จเดี๋ยวผมไปเอากรรไกรครับสักครู่หนึ่ง
A few moments later.
โอเคเป็นไงบ้างครับทุกคนหลังจากที่ใช้กรรไกรเป็นตัวช่วยไปแล้วนี่เริ่มได้แล้วต่อไปเนี้ยผมจะลงแบตเตอรี่แล้ว ต่อต่องานด่วนครับงานด่วนงานเร่งต้องรีบ ไปลุย
Three days later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผมว่ามันน่าจะได้นะดูครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงครับ จัดตัวเองเซอร์ไพรส์เมีย หัวโล้นครั้งนี้เมียจะว้าว เมียจะถูกใจไหม แต่สำหรับผมเองนะถูกใจอะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปรอดูเลยครับไปเลยครับ เฮ้ยอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว เยี่ยมเยี่ยมไม่รู้ว่าใครแกล้งใครใคร เออ สวยจัง แล้วต้องซื้ออะไรวะเนี่ย
ซื้อ
ซื้ออะไร
ซื้อใจ ซื้อใจ
ยี่สิบจะซื้ออะไรยี่สิบอ่ะ
อ้าว
ให้น้อย มาเพื่อพ่อเพื่ออะไรบ้างดิ
เอาจะกินแหละ
ไว้ยี่สิบ
<laughs>
ไปรับเองเมื่อไหร่ไปรับเองเมื่อไหร่
ตอนแรกข้านึกว่าเองลาบข้าจะไป
โอ้โห ตบหนึ่งทีให้พรเอาออกแล้วตบหนึ่งที
มันจะเกินที่ใจจะทน
หมวกกันน็อกเป็นไรบ้างนะ บอกให้เอาออกแล้วตบแล้วตบทำไมตบ
อ้าว
บอกให้เอาออกแล้วให้ให้ให้กำลังใจพลังหนึ่งปีอะโอ้โหตบหมวกกันน็อกทุกคนมันโง่ขนาดไหน เอามือตัวเองเต็มเลยตบหมวกกันน็อก ผมบอกว่าให้ถอดหมวกออกแล้วก็เปียะหนึ่งทีเป็นกำลังใจ
ข้อมือ
ค่อยๆค่อยๆนี่เลย
เฮ้ย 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 ทุเรศอ่ะ
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ทำไม ทุเรศยังไง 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 อ่ะพูดดิทุเรศยังไง
มันสั้นเกิน
โอ้โห
แล้วด้วย
ออกจากอะไร
อะไรของมึงเนี่ย
ทำไม
ข้างหลังเขาไม่หมด
อ่ะมันเป็นสไตล์
ดูดิ
ถ้าเราไม่ตัดเนียนๆเลยปุ๊บมันก็ไม่ใช่สไตล์นี่มันเป็นสไตล์อเมริกาผสมโปรตุเกส
โอ้ไม่พอคำพูดเลย มึงทำอะไรเนี่ย
จากใจอันนี้จากจะไม่ต้องแอบ
กูไม่ชอบ
ทำ ทำทำอย่างกระเต่าไม่เคย
มันสั้นไป
โกนหัว จากใจนี่เดี๋ยวเขาเห็นกล้องไงเห็นกล้องแสดงไม่จากใจเลย
ไม่จากใจมันสั้นไป
เออ เออก็เต้ก้าอุตส่าห์แบบว่าทำคลิปบอกว่าโกนหัวเซอร์ไพรส์เมีย
มันต้อง
แล้วมาดูปฏิกิริยาว่าเมียจะทำไงอันนี้อันนี้จริงหรือ acting
เรื่องจริงมันต้องยาวกว่านี้นิดนึงปะ
เออ ไม่นึกหรอกได้
ข้างหลังก็ดู มันทุเรศมาก
ทำไม
ดูทุกคน
เอาก็มันไม่
อะไรของมึงเนี่ย
ก็มันไม่เห็นนะ
อะไรอะเต่า
ตัดไม่ได้เห็นเนี่ยให้เองเก็บงานกี่
อุ้ย
วายตบหมวกกันน็อกโง่ โง่ตบหมวกกันน็อก
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เม็ดโง่ คนมันก็ acting ไปงั้นเลยมันชอบ
ไม่ไม่
ทุกๆปีมันก็เป็นคนตัดให้ผม
แต่นี่มันสั้นเกิน
อ่ะก็มันมีเท่านี้ หวีรองมันมีเท่านี้ดีไม่เอาแบบไม่มีหวีรองก็แบตเตอเลี่ยนเลยนะอันนี้มันดองนะท่านี้ก็นี้อุตส่าห์ไปแอบทำโอ้โหตั้งเปิดหัวคลิปมาแบบว่า
โอ้ เต้า
แกล้งเมียเซอร์ไพรส์ตัดผมโกนหัว โอ้โห
แล้วเด็กจะเข้าร้านไหมเนี่ย
ใส่หมวก ใส่หมวก
<laughs> กูนึกถึงหน้าออมสินเลย
เป็นไรก็เดี๋ยวไปขายน้ำแข็งก็เหมือนเดิมใส่หมวกเหมือนเดิมเดี๋ยวผมลงมาน้ำแข็งเราก็ต้องใส่หมวกครับรูปๆคำสักที
แล้วดูข้างหลังนะอ่านอีกรอบนึงอะไรเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยเนี่ย อืมรักรัก
ไปไป ไอ้เหี้ยไม่ได้ไปแกล้งมันแล้วคลิปนี้เหมือนมาแกล้งตัวเองแล้วให้มันมาทมถุยซ้ำอีกไม่ให้กำลังใจแล้วก็ทมถุย
เจ็บข้อมืออ่ะ
คลิปแกล้งจะเริ่มกลับมาแล้วนะครับฝากด้วยครับสิงห์เหนือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แล้วเจอกันค่ะ เต่าสั้นได้เดี๋ยวดูแอร์